OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ Over Top Up บริการเติมเกม FIFA Mobile ราคาประหยัดงานเร็วปลอดภัย ถูกใจสายเติมแถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายเติมได้ทั้ง FIFA Mobile FIFA 22 หรือเกมอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA 22 และ FIFA 22 Mobile แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA 15 THAILAND Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาเดี๋ยวเรามากดกิจกรรมกันแบบชิลๆดีกว่านะครับผมรู้สึกว่ากิจกรรมใหม่มันเข้ามาแล้วนะเป็น Ultimate Knockout ไหนดูซิว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแค่ไหนนะครับผมโอ้โหสีสวยอยู่เนี่ยแต่เหมือนผมเห็นผ่านตาแวบๆมันเหมือนจะซ้ำเดิมปะชัดเลยนะครับผมไอ้เหี้ยเก็บ Infinity Stone อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่ะกดไปถือว่าวันนี้วันที่3ใช่ไหมอ่ะต้นเดือนกดแม่งหมดแม็กเลยแล้วกันเอ้ามันมีกดแรกสูงสุดอยู่นี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้มีฟังก์ชันให้ใช้เราต้องใช้ครับโอเคอะไรกันครับเนี่ยได้มา800เหรียญโอเคหมดตูดเรียบร้อยนะครับผมกะว่าจัดรอบเดียวจบเลยนะกิจกรรมนี้เพราะว่าคงไม่ต่อรอบ2หรอกเพราะผมเล่นมาค่อนข้างบ่อยแล้วไอ้แรก Infinity Stone เนี่ยโปรโมชั่นแจ่มๆก็ยังไม่ค่อยมีนะครับผมแต่มันรู้สึกว่าเอ้ย patch นี้ที่มันอัปเดตล่าสุดมัน FP มันเพิ่มจากเท่าไหร่นะเป็น215ป่ะไม่แน่ใจนะครับผมจำได้ว่ามันมีเพิ่ม FP ด้วยนะอ๋อขยับเป็น215นะครับผมเผื่อใครอยากทำทีมเพิ่มนะดีเหมือนกันเพราะว่าทีมตอนนี้ก็ชักจะตันๆแล้วนะครับ210นี่คือแบบแทบจะทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับเอารางวัลผู้จัดการก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวนะ 8,000 8,000 ได้เป็น109ขึ้นไปเหรออ่ะเอามาเปิดมาก็งั้นๆแหละ109เนี่ยจริงๆการ์ดไอคอนมันควรจะเอาแบบตีบวกมาให้เปิดได้แล้วนะเพราะว่าราคามันเน่าแล้วตอนนี้รูปแบบ1ได้ไอคอนธรรมดามันลุ้นแล้วก็TY คัดนักเตะ10คนใช่ไหมถ้าเป็นรูปแบบ2ก็คัดเหมือนกันแต่ว่าจะมีการันตีบวกมาให้ด้วยนะครับผมเอ้ยรูปแบบ2เนี่ยรออะไรอ่ะไป200แรก มันก็ได้เพชรมาแบบว่าเกือบเต็มเหมือนกันนะเท่ากับว่าตอนนี้เราขาดแค่เพชรม่วงใช่ปะเออผมงงเหมือนกันว่าทำไมไอกิจกรรมแบบเนี้ยมันชอบแบบทำให้เราหาเพชรม่วงยากก็ไม่รู้นะไปต่อเอ๊ะหรือว่ามันต้องกดรับก่อนวะใช่กดรับก่อนนะครับผมมา ไหนดูซิ103 104กันอุ้ยมีการันตีบวก5ด้วยนะครับผมโอเคไปต่อรับมาทั้งหมดแล้วนะครับเอ้ายังไม่หมดอีกเหรออ๋อโอเคไหนดูซิ103เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราได้เพชรม่วงเนี่ยมันจะได้ LH บวก8ใช่ไหมอู้ผมว่าวันนี้ได้เฮว่ะได้เฮแน่ๆเลยว่ะวันเนี้ย โอ้เพชรเหลือง9เดี๋ยวนะม่วงยังไม่มาอีกเหรออะไรมันจะล็อกขนาดนี้ครับคุณผู้ชมมันอีกแค่เม็ดเดียวเองนะเว้ยเออหรือว่ามันไล่ลำดับตามความยากความง่ายวะก็คือสีแดงเนี่ยมันจะได้ง่ายสุดใช่ป่ะแล้วก็อันท้ายนี่ก็จะได้ยากหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะอ่ะรับมาก่อนนะครับผมเอามาผมว่าวันนี้แม่งเราได้การ์ดสีขาวเยอะอยู่นะมันน่าจะแบบได้เรื่องอยู่ด้วยวันนี้ไหนจะการันตีอีกใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมรับแล้วมันไม่เด้งสักทีวะเนี่ยโอเคเหลือแต้มอีก400กับเพชรเม็ดม่วงอีกแค่เม็ดเดียวนะครับโอ้โหอย่างนี้คนเติม 4,000 นี่ไม่อกแตกตายห่าแล้วครับแม่งขาดอีกแค่เม็ดเดียวอ่ะมันไม่ให้เรานะครับผมอ่ะจัดต่อเอาให้หมดครับสีม่วงมา เอ้ยมาแล้วโอเคเฮียนึกตกใจนึกว่าจะยังไม่มาอีกใช้ได้ใช้ได้ไหนดูซิเป็น draft ไม่ draft สิเอา draft 100นะครับผมบวก8เฮ้ยได้ลั่นได้ลั่นทีนี้เราก็เหลือ200สุดท้ายนะครับไป สรุปกดไป 8,000 เพชรม่วงออกมาครั้งเดียวนะครับผมถือว่าค่อนข้างขี้เหนียวเหมือนกันนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับของรางวัลในเกมครับมารับมาให้หมดเลยครับผมแหมเราก็เพิ่งชมไปหยกๆเมื่อกิจกรรมที่แล้วนะครับว่าเอ้ยรูปแบบกิจกรรมมันดูแตกต่างดีนะครับโอ้โหมารอบนี้ <laughs> เอาของเดิมมาแต่ต้นเดือนเลยนะ Copy Page ออนไลน์4นะครับผมโอเคของรางวัลเรารับมาหมดแล้วทุกอย่างเนาะไปลุยของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่าครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณดูสิคุณดูความจังไรสิแม่งขาดเพชรม่วงอีกแล้ว <laughs> กูไม่เติมต่อหรอกโทษทีขออภัยด้วยนะครับ GM มุกแบบนี้ใช้กับผมอีกไม่ได้แล้วนะครับ ล่อการ์ดเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับจาก 160,000ใช่ปะน่าจะถึง 200,000ไหมวะไม่น่าถึงนะอาจจะแค่เหลื่อมๆนะครับผมอาจจะแบบว่า 190,000อะไรเงี้ยถึงปะโอ้ไม่ถึงว่ะแต่ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเปิดการ์ดกันเลยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าไฮไลท์ของเราในวันนี้มันจะค่อนข้างเยอะเลยนะไม่รู้จะเปิดอะไรก่อนดีวะเนี่ยอ่ะเอาใบกาลากินีออกไปก่อนแล้วกันนะครับผมการันตีบวก5โอ้โหพึ่งบ่นไปนะเจอกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็คงจะเจอกันยาวๆอ่ะไปเปิดทีเดียว4ไปเลย เอ้ย โอ้โหกูว่าแล้วแจ็คกี้ลิช โอ้โห 4,700 ว่ะข้างในมีใครวะเนี่ยลูคัสปาเกต้าโอ้โหเมนยองกุนเทอร์ใบแรกก็ทรงไม่ค่อยจะดีนะจะว่าไปการ์ดขาวปลอมๆของเราไม่ก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เป็นการ์ดที่พอมีลุ้นนะเนาะมันต้องเปิดว่ะคือมันต้องเปิดว่ะปล่อยไว้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันต้องเปิดอะ ใครวะเนี่ยฟานได 3,200 เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะมีแอชลีโคข้างในด้วยนะครับผมอ๋อมันเป็นปี UCL ด้วยนี่ว่ะเอ้ยดีไหมเนี่ยฟานได 3,200 ถ้าดีต้องตีบวก5ครับแล้วก็ได้อะไรมาเนี่ยอูปาอเมริกาโน่มา3ตัวเลยเนี่ยไปต่อผมว่ากลิ่นดีเริ่มมาแล้วนะครับผมไปต่อเลยไอคอน overall 105บวกเอ้ยมี3ใบเลยเหรอถามจริงโหดไปไหมเนี่ย3ใบเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีการ์ดโหดกว่านี้เปล่าวะมี105มี draft 100แล้วก็มี เอ้ยทำไมวันนี้กูเปิดโหดจังวะเนี่ยเอา109ก่อนแล้วกันทั้งนั้น <laughs> เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ไป ขอให้มันเกิน 2,000M กูก็พอใจแล้วตัวเนี้ยบราซิลว่ะโอ้โหคาร์ลอส 6,800มันก็เกิน 2,000 จริงๆอะแต่คือธงบราซิลมานี่ผมไม่เคยเจอโรนัลโดเลยนะไม่ว่าจะเกมไหนแม่งเจอแต่เนี่ยแหละคาร์ลอสคาร์ลอสอาเบโตหรือไม่ก็ริวัลโดอะไรเงี้ยเราลอง draft 100 UCL สักหน่อยดีกว่าการันตีบวก5เฮ้ยไอ้นี่มันไฮไลท์เลยนี่หว่าขอเช็ค stat หน่อยนะ stat เนี่ยมันจะ หลักๆก็ประมาณ100ใช่ไหม104ที่มันเก่งๆอะนะแล้วก็มีต่ำสุด94ใช่ไหมเอาออกสิครับรออะไรโอ้โห stat น้อยแบบนี้มันไม่คุ้มเดี๋ยวผมขอคัดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะมาเรียบร้อยใครก็ได้นะครับผมเพราะว่าปี UCL ก็ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่เดี๋ยวนะแพงสุดนี่มันตัวไหนวะจะออกไปเช็คตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วขี้เกียจคัดใหม่นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดได้ตัวอะไรค่อยไปเช็คข้างนอกแล้วกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละอย่างที่เห็นหน้า top นี่แหละนะซาร่าโรนัลโดอ่ะมาลองดูใบแรกก่อนดิ ขอดูเข้าโครงหน่อย โอ้โห อูปาอีกแล้วดีไหมเนี่ย 9,600 ว่ะดาโยอูปามิกาโน่นะครับผมมันก็ ขออีกใบหนึ่งดิ ลิเวอร์พูล โอ้โหออกเหล็ก หนักเลยอันนี้หนักเลยอะไรวะเนี่ยใบสุดท้ายแล้วเหรออ่ะมาไป ลิเวอร์พูลอีกแกเอ้ยเทนเหรอไม่น่าแพงนะ โอ้ <laughs> เอ้ยเติมเยอะอยู่นะวันนี้กดเยอะอยู่นะไม่มันไม่คิดจะมีแบบว่าบึ้มบ้ามหน่อยเหรอโอ้โหดับ100 บวก 5ไปแล้วนะครับ3ตัวได้แค่นั้นนะได้แค่นั้นเลยนะครับ โอ้โห ลอยคีน ผมจำได้ 2,000 โอ้โห 2,600 เองเหรอเหลืออะไรทีนี้ไอ้พวกนี้ข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันค้าเยอะไปนะครับผมขี้เกียจเปิดนะแล้วก็มีสุ่มบวกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเปิดเป็นวัตถุดิบตีบวกแล้วกันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดตัวเด็ดๆดีกว่านะอันนี้เป็นใบใหม่ที่เราเพิ่งได้มาใช่ไหมไหนดูซิโอ้โหแต่แม่ง <laughs> ไอ้นี่ก็ค้าหนักเหมือนกันถ้าไม่ได้บวก8ก็คือจบอะเลนกิ๊กเอ้ย8บวก8เฮ้ยเอาเรื่องนะ 39,000 เลยเหรอเฮ้ยเอาอยู่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าใบนี้จะเกลือนะครับผมเอาเรื่องอ่ะไปต่อเนื่องบวก5ครับใบนี้ ถ้าไม่ใช่ นี่ไงกำลังจะบอกว่าถ้าไม่ใช่การ์ดใบเนี้ยก็น่าจะรวยแล้วแต่แม่งเสือกใช่ไงโอ้โหปิยานิชบวก5เท่าไหร่ 4,200 อันนี้103อันนี้ยังพอมีลุ้นปีที่มันแพงๆอยู่นะครับอันเนี้ยน่าเปิดอันนี้ถือว่าน่าเปิด นะ ป๊าบอ่ะโอเคข้ามเลยแล้วกันแม็กควายเฮ้ย 8,000M เลยเหรอผมถามจริงเลยนะในจำนวนผู้เล่น FIFA Online 4ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีคนใช้แม็กควายกี่คนดีกว่าผมว่าคนที่เขาทำ full แมนยูก็ยังใช้ตัวอื่นนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าคนไม่น่าจะใช้เยอะเท่าไหร่หรอกแม็กควายเนี่ย ข้ามไปวานบิทมาอ่ะโอเคพาเพื่อนมาเต็มเลยนะมึงพอแล้วแมนยูอ่ะพอแล้ว โอเค โอริกี้ลิเวอร์พูลก็พอแล้วเหมือนกันมาถึงเวลาของโหดแล้วทุกคน draft 200บวก5อย่างนั้นเหรอโอ้โหผมว่าใบนี้นี่มันมันเอาอยู่นะเราลองแบบจะทำคอนเทนต์มันก็โหดไปเปล่าวะถ้าจะเปิดแบบไม่ draft เลยแล้วมันไปออกแบบพวกซาพวก เปรินอะไรเงี้ยแตกเหมือนกันนะแต่ว่าเอ้ยอย่างนี้สิมันถึงจะมันต้องอย่างนี้สิคัดทำไมคนจริงนะครับผมคนดวงดีไม่จำเป็นต้องคัดนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นอนาคตหลังเปิดเสร็จเลยไป โอ้วัดใจเลยเนี่ย อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยลิเวอร์พูล โอ้โกนาเต้ว่ะ โอ้โหหนักหนักเลยไอ้เหี้ยหนักเลยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่คัดวะเนี่ย คนดวงดีไม่จำเป็นต้องคัดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลืมมันไปนะครับผมใบเมื่อกี้เกลือใบนี้มันจะได้เฮงไงหลักสูตรไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> เสียดายว่ะเอ้ยคือรู้นะว่ามันก็ผ่านไปแล้วแต่ว่ามันก็เสียดายนะครับผมแต่ไม่เป็นไรคนดูสนุกผมก็ happy นะครับแต่ว่าพอก่อนเนาะเดี๋ยวขอคัดซะหน่อยแล้วกันใบนี้ <laughs> ซอนเก็บไว้แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะจัดไป stat หลักๆเนี่ยมัน98ใช่ไหมอ่ะยัดเข้ามาให้หมดนะครับผมใครที่ดูก็อย่าไปทำตามเด้อคัดหน่อยเด้อเพราะว่าไอผมทำได้ไงผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผมแต่ว่านะคัดเถอะเชื่อพี่โอ้โหคือแบบ rate ตัวกากแม่งมาเยอะมากนะครับผมอย่างไอใบเนี่ยแม่ง stat ต่ำแม่งมากันเป็นยวงอ่ะเพราะฉะนั้นต้องเน้นหน่อยนะครับใบนี้ไฮไลท์ของเราอ่ะไปลุย ไปดิไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับผม บวก8 LH โอ้โห ไอ้ คัดแต่ stat ลืมคัดประตูออกอีก โอ้โห 14,000โอ้ คือไอ้ใบเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่เลยเว้ยมันเหมือนแบบว่าเตรียมใจที่จะมาเจ๊งอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้ใบเมื่อกี้ผมตั้งใจที่จะรวยนะครับผมแต่เสือกลืมเอาประตูออกโอ้โหแม่งนี่ไงไม่ได้คัดนานนะครับผมลืมเลยว่าต้องเอาประตูออกด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไรมาครับ3ใบสุดท้ายของเราไอคอน105อย่าหวังเลยเอาจริงนะอย่าหวังเลยเปิดไปเลย3ใบนะครับผมขอดูตัวที่ดีที่สุดดีกว่าขอเจ็บครั้งเดียวไม่อยากเจ็บ3ครั้งนะครับผม เบอร์17ฝรั่งเศสเปิดตี นี่คือดีที่สุดใน3ตัวแล้วใช่ไหมและอีก2ตัวที่เหลือนี่โอ้โหซาเนติ ปาเลต้า ขอดูยอดเงินรวมหน่อยแล้วกันเผื่อมันจะโอเคนะครับเผื่อมันจะรู้สึกดีขึ้นมาบ้างนะวันนี้ได้กิ๊ก 40,000M นะ391นะครับผมตีไป 40,000 เลยจะได้ดูเยอะๆนะครับกูตัว 14,000 อุปา 9,000 8,000 ที่เหลือนี่คือแบบว่าหลักพันรัวๆนะรวมๆวันนี้ก็ไม่น่า โอ้ ตามนั้นนะรวมๆตัวเลขแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าไอ้2ใบก่อนหน้าเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รอกิจกรรมหน้าแล้วกันดีเหมือนกันที่เราเล่นกิจกรรมนี้แค่ 8,000 นะครับผมก็คือจบๆไปเดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่าเพราะว่าหลังจากขายตั้งแต่รอบเนี่ยผมน่าจะมีเงินตีบวกในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเซียนบวก10รอบนี้ขอแบบว่าหนักๆเลยเพราะรู้สึกว่าดวงเล่นกิจกรรมผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าดวงตีบวกเนี่ย